สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้จะพามาชม เจ้า M6040 ครับพี่น้อง กับงานปลูกอ้อยครับเสี่ยหนึ่งครับวันนี้ อยู่กับหน้างานสัก7-8 ไร่อยู่พี่น้อง ไร่ละ800ครับแถวบ้านผมจะชิดกันประมาณนี้ครับ ดูดีพี่น้อง เสี่ยหนึ่งด้านหน้าก็จะลอยนะครับได้ใส่ปุ๋ย3กระสอบเลยนะครับถ่วงไว้ครับ เสี่ยหนึ่งได้เวทของ MU49 มาใส่นะพี่น้อง เพราะว่าเขาไม่เอา เขาก็เลยยกให้เสี่ยหนึ่งก็เลยเอามาใส่ครับ เวทก้อนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ50 โลไหมพี่น้องเวท49ครับ นี่แหละครับตัวรถก็เลย เพิ่มน้ำหนักขึ้นนิดหน่อยครับ เพราะว่าตอนที่ไม่มีเวทเวลาไปดันไปอะไรนี่ล้อมันจะ ฟรีตลอดนะพี่น้อง ด้านหลังก็200นะพี่น้อง ด้านหน้าก็600เป็น800พอดีครับจบเลย กับหน้างานปลูกอ้อยครับดินทรายครับวันนี้ ปลูกง่ายๆตอนค่ำครับ นี่แหละครับที่ผมว่าคูโบต้าส่วนใหญ่ยกหางจะได้ ใส่ปุ๋ย กระสอบถ่วงไว้ด้านหน้านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ ด้านหน้าจะลอยครับ แต่ว่าถ้าเป็นฟอร์ดของเสี่ยมืดนี่ด้านหน้าก็จะสมดุลกันนะครับ เพราะว่าด้านหน้ามันใหญ่ครับ น้ำหนักก็สมดุลกันก็เลยไม่ได้ถ่วงนะครับ แต่ว่า คันนี้ก็มีถ่วงนิดหน่อยครับ พื้นที่มันจะแคบนะครับ ก็จะปลูกลายยาวไม่ได้ครับ นี่นะครับ M6040 ขนาด60 แรงม้าครับ4 สูบเทอร์โบครับ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นใหญ่อยู่นะพี่น้อง ถือว่าใช้ได้ครับ วันนี้ ทำงานประมาณบ่าย 3ครับ หรือ 15 นาฬิกาครับ นี่แหละพี่น้อง เอาใจเกษตรกรเราครับ ตอนเช้าไปถ่ายคลิปเสี่ยมืด กู้มันมานะครับขุดมัน มันก็ราคาแพงครับแถวบ้านผม ตันละ 3,000 แล้วนะครับ ปีนี้ผมว่าคนนี่ ปลูกมันเยอะนะครับปีนี้ งาน คันนี้ถามว่ามีงานต่อเนื่องไหมมีงานต่อเนื่องครับเสี่ยหนึ่ง งานรับจ้างนะพี่น้อง วันนี้ก็ 7-8 ไร่ได้แล้วครับสบายเลยวันละ4-5 พันนี่สบายครับ หักค่าน้ำมันก็เล็กๆน้อยๆครับ ถือว่าเป็นรถที่มีงานเยอะนะครับ เป็นรถพิมพ์นิยมด้วยครับ สำหรับคูโบต้านะครับ บ้านผมก็ ถือว่าเสี่ยหนึ่งนี่ปลูกก่อนเพื่อนนะครับปลูกมาตั้งแต่ เริ่มเข้าเดือนตุลามาเลยครับวันที่1ก็เริ่มปลูกมาเรื่อยๆนะครับ ปลูกมาจนถึงเดี๋ยวนี้แล้วครับพี่น้อง ได้โอ้เป็น10 แปลงแล้วครับปีนี้ ได้เยอะแล้วนะครับ สำหรับงานปลูกอ้อยครับ บรรยากาศ กลางแดดครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ด้านหน้า600ด้านหลัง200ครับเป็น800พอดีครับ M60 นี่ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นใหญ่นะ ตามที่ ผม ติดตามตลอดเป็นรถรุ่นใหญ่นะครับ นี่นะครับ วันหนึ่งด้านหลังสัก10 ไร่คนด้านหลังก็สบายแล้วพี่น้อง น้ำมันก็ตีไปเลยครับวันละพัน พื้นที่มันก็จะแคบนะพี่น้องต้องได้ ขยับเขยื้อนบ่อย ไม่เหมือนแปลงยาวๆนะจะสบายครับ เวลาปลูกนี่แป๊บเดียวครับ ไปพี่น้องดูใกล้ๆเลยใส่ปุ๋ยไปด้วยครับ ปุ๋ยก็ออกดีนะ ถามว่ารถ2 ปีมีปัญหาอะไรไหมก็ มีแต่ซีลด้านหลังครับรั่วฝั่งเดียวครับ นอกนั้นพวกเครื่องพวกอะไรนี่ยังไม่ทันได้แตะนะพี่น้องถือว่าเป็นรถใหม่อยู่นะ เครื่องยนต์อะไรก็ยังไม่มีปัญหาครับมีแต่ซีลด้านหลังรั่วฝั่งเดียวครับก็เปลี่ยนไปแล้วก็จบแล้วครับ คันนี้ครับ งวดปีละ200,000นะพี่น้องคันนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่าถ้าเป็นคูโบต้าต้องหาให้ได้ อย่างต่ำเดือนละ 10,000 ครับ ถึงจะอยู่ได้สบายนะ ถ้าต่ำกว่านี้ จบเลยพี่น้อง ต้องมีอาชีพรองรับเป็นของตัวเองนะครับถึงจะอยู่รอดครับ ก็หางตัวนี้ก็60นี่ก็ ตามที่ผมยืนดูก็ได้ประมาณสัก 3-4 ร่องนี่แหละครับ4 ร่องครับ นี่แหละครับมาเก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นครับให้ดูครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ